คลิปนี้จะมาใส่ซิปซ่อนนะคะ กับงานหน้าร้านนะคะ งานสั่งตัดนะ งานสั่งตัดของเรานะคะ เราก็จะ เย็บย้ำนะคะ เย็บย้ำแล้วก็เดินด้ายห่างขึ้นมานะคะ แล้วเราก็รีดแบะไว้นะ พอเรารีดแบะไว้นะคะ เราก็เอาซิปมานะคะ รีดแบะ เราก็เช็คนะคะซิปเราจะใช้22 นิ้ว แต่เราใช้แค่20 นิ้ว3กระเบียดนะคะ เราก็เอาหัวซิปวางตรงเส้นคอนะคะ แล้วเราก็จับกดแล้วก็ดึงมานะคะ วางให้เป็นเรียบๆนะคะ จนมาถึงตรงจุดที่เราย้ำก้นซิปไว้นะคะ เราก็มาติ๊กไว้ พอติ๊กเสร็จแล้วเราก็เย็บเลยนะคะ เอาซิปด้านถูกนะคะ คว่ำลงกับตะเข็บ เอารอยติ๊กให้ตรงกับ รอยติ๊กตัวนะคะ แล้วเราก็ เย็บปีกซิปนะคะ เย็บปีกซิปติดแล้วเราก็เปิดนะคะ เปิดร่องซิป เปิดร่องซิปนะคะ เราจะเปิดร่องซิปนะคะ ในขณะที่เราเย็บ เราจะเปิดร่องซิปนี้นะคะ เนี่ยให้ตรงกับตะเข็บนี้มาเรื่อยๆนะคะ วิธีที่เราจะเย็บปีกซิป เย็บไปเปิดดูไปเรื่อยๆนะคะ พอเราเย็บสุดข้างหนึ่งนะคะ เราก็รูดหัวซิปลงนะคะ เราก็จับหัวซิปนะคะ เนี่ยให้พลาสติกมาชนกันแบบนี้นะคะ ให้เป็นลักษณะตรงนะคะ แล้วเราก็ เย็บปีกอีกข้างหนึ่งลงมา อย่าให้หัวซิปที่เป็นพลาสติกหลักล้ำกันนะคะ ถ้าล้ำกันเวลาเราเข้าซิปฟันซิปอาจจะไม่เท่ากันนะคะ แล้วเราก็รูดหัวซิปขึ้นไปนะคะ ให้ลักษณะเส้นซิปนี่แบน แบนแล้วเราดึงผ้านะคะ ดึงผ้าชิ้นล่างนะคะ เนี่ย ดึงผ้าชิ้นนี้นะคะ ดึงให้ตึง ให้หัวซิปแบนนะคะ ให้ซิปเนี่ยกดแบนกับ แนวผ้าที่เรารีดแบะไว้ ถ้ามือใหม่นะคะ ถ้ามือใหม่เราหาซิปมาเส้นนึงแล้วเราก็หัดใส่นะคะ ครั้งแรกเราอาจจะทำแบบไม่สวยเก๊ๆกังๆ ต้องหัดทำให้ได้นะคะ หัดทำให้แม่นๆนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเลาะด้ายนะคะ เราจะมาเลาะด้ายเย็บห่างที่เราเย็บไว้นะคะ เนี่ย อันนี้เราตัดด้ายไว้เป็นช่วงช่วงช่วงแล้ว เราก็ ดึงออกมาเลยนะคะ ดึงด้ายที่เราเย็บห่างไว้ ที่เราเย็บตัวกับตัวเดรสตัวกระโปรงตัวกางเกงอะไรเงี้ยนะ เนี่ยดึงออกนะคะ มันอยู่ที่ได้ออกนะคะ ทั้งสองด้านเก็บเศษด้ายออกให้หมด เศษด้ายที่เราเย็บไว้เนี่ยที่เราเย็บห่างๆไว้นะคะเนี่ยเก็บออกให้หมดเมื่อเราเก็บด้ายออกแล้วนะคะ ลักษณะซิปก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็จะลูดหัวซิปลงไปนะคะ ลูดหัวซิปลงไป ให้มุดลงไปในรูนี้นะคะ สาเหตุที่เราทำไมไม่เย็บให้สุดซิปนะคะเพราะเราต้องเอาหัวซิปเนี่ยลงมาตรงนี้นะคะเราก็เลยจะใช้แค่20 นิ้ว3กระเบียดนะคะแต่ซิปเนี่ยมันยาว22 นิ้วนะคะ ก็ลูดออกมาแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาเปลี่ยนเป็นตีนผีนะคะตีนผีข้างเดียวนะข้างไหนก็ได้นะคะข้างเดียว พอเราเปลี่ยนตีนผีเสร็จแล้วนะคะเราก็มาเย็บ เราจะเริ่มจาก ที่เอาตีนเอาหัวซิปขึ้นก่อนนะคะ เราจะใช้ตีนผีนะคะเบียดที่ฟันซิปนะคะเบียดที่ฟันซิป ซิปเนี่ยเราจะเปิดออกแบบนี้นะคะเปิดออกแบบนี้แล้วเราก็เอาตีนผีเบียดเลย ในขณะที่เราเย็บนะคะเราเอามือเราเปิดฟันซิปนะคะเปิดฟันซิป เปิดไปเย็บไปนะคะเราไม่ต้องเย็บยาวๆนะคะ เช็คดูก่อนว่าด้ายเราโอเคไหมบางครั้งเวลาเรามาติดซิปด้ายมันจะเป็นถั่วงอกนะคะเราก็ต้องปรับ ด้ายปรับอะไรนิดนึงนะตรงก้นซิปนะคะตรงก้นซิป ก้นซิปก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ใช่ไหมคะตรงนี้ก็จะเป็นตกลงมาเนี่ยเราก็จับนะคะจับให้เป็นธรรมชาตินะคะอย่าให้เขางอแบบ งอดุ้งแบบนี้ไม่ได้นะคะจับวางลงไปจับให้เป็นธรรมชาตินะคะให้เนื้อผ้าที่เราเลาะออกรอยเย็บเก่าเราอะ เรียบๆนะคะเราปักเข็มอยู่ตรงจุดที่ เราติ๊กไว้นะคะแล้วเราก็ฉีกออกนะคะฉีกออก ย้ำก็ได้ไม่ย้ำก็ได้นะคะตรงนี้ได้แล้วใช่ไหมคะเราจับตรงนี้นะคะจับตรงนี้เนี่ย เอาทำตรงนี้ให้เท่ากันเป็นลักษณะแบบนี้นะคะอย่าให้ฝั่งนี้ยกขึ้นมาแบบนี้ไม่ได้นะคะเนี่ยยกขึ้นมาแบบดุ้งๆแบบนี้ไม่ได้นะคะต้องให้เขาเป็นลักษณะตรงกันอย่างนี้ จับให้เป็นลักษณะตรงกันนะคะให้เลยรอยที่เราย้ำไว้นิดนึง เราก็เปิดซิปนะคะค่อยๆเบียดไป เราก็เย็บขึ้นมาปกติเลยค่ะเบียดเข้าไปปกติ พอเราเย็บ หัวซิปที่มันมุดอยู่เนี่ยนะจับมุดเข้าไปนะคะจับมุดเข้าไปในนี้ ให้มันโผล่ขึ้นมาอย่างนี้นะคะแล้วก็จับนะคะจับแล้วก็ค่อยๆดึงให้มันผ่านตรงจุดที่เราเย็บก้นไว้ตรงนี้นะคะ เขาก็จะผ่านออกมาแล้วก็จะเนียนแบบนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้ อันนี้คือตรงก้นซิปนะคะเนี่ยตรงก้นซิปก็จะเนียนแบบนี้นะ ส่วนตรงหัวซิปอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะใช้สาบหลบนะคะเนี่ยสาบหลบแบบนี้เย็บกลับลงมาแบบนี้ อันนี้ก็เป็นวิธีการเข้าซิปนะคะ ของ ช่างซ่อมผ้านะคะ ก็เป็นอย่างนี้ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวเรามีซับในเราก็ปิดไปนะคะ เป็นงานเดรสนะคะ การใส่ซิปก็มีเท่านี้นะคะ ขอบคุณจ้า